สวัสดีครับ วันนี้พามากินลาบสูตรเมืองแป้ด้วยกันนะครับ เชิญชมได้เลยครับ
ปอปอ นั่นเขาจะแล้ว ปอคนมันเหรอ ปอคนเขาใส่เลือดมันเหรอ
มาครับ
เนย
ด้วยกันเลยเรื่องผีเคียง
เนยไปเล่นกับไข่ก๊อกลูก
เรื่องผีเคียงครับ
น้องเล่นกับไข่ก๊อกเก้
เล่นนะ
ฮะ
พี่เล่น
ชื่อการ์ตูนนะ
เหมาะครับ เลือก
เจ้า
นี่เลือก
เจ้า
สูตรลาบ เมืองแปร่ครับ
เออ เออได้ยังไง
ครับ
เราตั้งแต่คนอยู่พะเยาเนี่ย
การ์ตูนเหรอการ์ตูน ชื่อน้องการ์ตูน เป็นหลานใครหลานนิว
ลาบฟาน
ครับผมสูตรลาบก็มีนะครับใส่
ลาบย่าง ลาบฟาน
ลาบเข้าไปใส่มะแข้งเข้าไปด้วยนะครับมะเขือพวงนะครับ เป็นภาษาไทยนี่ฮ้องมะเขือพวงครับลาบเป็นตัวจิ้นเลยนะครับผม
ต้มคอย
สุดยอดครับ
บรรยากาศด้วย ลาบต้มอย่างหน้าบ้าน
ครับครัวบ้านๆสไตล์ช่างหนุ่ยนะครับ
ต้นมะม่วง
เหนียวตุ้ยครับลาบเหมาะ
ลาบต้นมะม่วง
ครับพี่น้อง
ยอดเหนียวไม่เหนียวดูนี่ครับท่านผู้ชม ชิมพอเนาะ
ซิมเบิ้งครับซิมเบิ้ง
เดี๋ยว คนนี้คนลาบ
ให้มันเข้ากัน
มีการกด ใจผสมปูนนะครับ เดี๋ยวสั่งหนุ่ยไปดูให้นะครับเดี๋ยว นี่ครับ ยอดโอ้ชิมพอแล้วเนาะ
ชิมดูนะครับ
เออไปเรียกเขา ตึงละออนด้วยกัน เขาละออนนั้นนะแม่ความจ้า ทีนี้ ออนหนีพักซะ มาได้เข้าค่ะ ก่อนเขาหายไป นี่ที่มันเอาไปเนี่ยง่ายๆพักๆเจ้า
อ๋อ สุดยอดครับ
อันนี้ลูกมันก็ตายแม่
ขอบคุณที่ ในการติดตามรับชมนะครับ
ต้องตายแม่
อันนี้ปัจจัยก็
ออนเดียวเซเว่น
นี่ตุกเล็กครับ
มาเบิดกัน
ตุกเล็กของเรา
เซเว่น มาก่อนเนาะ
ให้คนซ้ายเบิด
ตามด้วยเนี่ย
ครับ
เดียวมี
เดิน
มีมาหมดเนี่ย
ตามด้วยเนี่ย
มันเนี่ย ปีนี้ต้องเนี่ยเข้าไม่ถึงเดียว
พอกันนี่ป่ะ เฮ้ยเบิ้ล
ยอด
เจ็บหัว
พี่น้อง
พอเนาะ นั่นเดียวก็ได้
เน้นครับนี่ครับ
สีวันนะ
ประวัน พอครับยายห้อง
โอ้ตาแล้ว
ตามเลยเดี๋ยวตาจะมันนี่ละ
เกิดครับ
เดี๋ยวไปได้ฝึกสมองกะ
ไปจริงๆครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
มาละกา